เราต้องพิจารณาดูด้วย แล้วดูด้วยว่าเราจะกดได้น้ำหนักไหมนะครับ เริ่มจากเห็นไหมขาด้านในจะนวดขาแนวเส้นขาก่อน บางคนนวดสามเส้นก็ได้นะ สองเส้นก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวให้ทำสองเส้น ขาด้านหลังมี หนึ่งเส้นแนวกลางนะครับ ขาด้านนอกมีสามเส้นที่เราจะให้ฝึกกันวันนี้นะครับ มีเส้นสันหน้าแข้งนะครับ แล้วก็วัดออกมาข้างเล็กน้อย ไม่ถึงกับตรงกลางนะ เส้นที่สามเนี่ยเป็นแนวตะตุ่มนะครับ แนวตรงกลางขาดูง่ายตะเข็บกางเกงเรานะครับ เส้นที่สามนะครับ รูปต่อไปครับ ขั้นตอนการนวดสำหรับปวดเข่านะครับ เราจะให้นอนหงายก่อน แล้วนวดแนวขาด้านในซึ่งมีสองเส้น เพื่อเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อและให้เลือดหมุนเวียนดีขึ้น และเอ็นพังผืดบริเวณรอบเข่านะครับ ให้มีการยืดขึ้นไม่ไม่หย่อนไม่ไม่ไม่หย่อนมาก ไม่ตึงมากนะครับ และให้เลือดหมุนเวียนดีขึ้นด้วย เสร็จแล้วให้นวดขาด้านนอก ขาด้านนอกมีอยู่สามเส้นนะครับ เส้นสันหน้าแข้ง เส้นออกมาด้านข้างสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้ว เส้นที่สองนะครับ เส้นที่สามเป็นเส้นแนวตะตุ่มหรือตะเข็บกางเกงนั่นเองนะครับ มีทั้งหมดสามเส้น ตามมาด้วยเปิดประตูลม เพื่อให้เลือดหมุนลงไปสู่ปลายเท้าได้ดีนะครับ ให้เลือดมันไปเลี้ยงกล้ามเนื้อนะครับ มันจะได้ผ่อนคลาย จากนั้นนะครับรูปต่อไปเราจะมากดจุดอาการนะครับ เริ่มจากนอนหงายกดจุดด้านหน้าก่อนนะครับ จุดที่หนึ่งเนี่ย หนึ่ง สอง สามเนี่ยมันจะเป็นแนวเดียวกันนะครับ เหนือจากเข่าประมาณสองฝ่ามือ แต่การกดให้ระวังนิดนึงนะครับ หน้าขาค่อนข้างจะเจ็บ เพราะฉะนั้นดูผู้ถูกนวดด้วยนะครับ ว่าเรากดแรงเกินไปไหมนะครับ ถ้าเขาเจ็บมากให้ผ่อนน้ำหนักหน่อย เพราะหน้าขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นจุดบริเวณที่ส่งผลความรู้สึกได้เร็ว เจ็บนะครับ แต่บางคนไม่เจ็บเพราะกล้ามเนื้อแข็งแรง จุดที่สี่ที่ห้านะครับ อยู่ที่หน้าขาเหนือเข่าประมาณหนึ่งฝ่ามือ หรือบางคนเนี่ยช่วงขาสั้นก็เอาสักสี่นิ้วนะครับ สี่นิ้ว นิ้วของใคร นิ้วของผู้ป่วยนะครับ ประมาณนั้น ไม่ใช่เอานิ้วผู้ป่วยมาทาบ เรากะประมาณนะครับ ดูร่างร่างกายของเขา เอานิ้วประมาณของเขา โดยที่คุณหมอเนี่ยกะประมาณเอา จุดที่หก เจ็ด แปด ให้เราจับลูกสะบ้าก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีอาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยช่วยชี้แนะแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับ ว่าลูกสะบ้าจับยังไง จุดที่หกเนี่ยอยู่ด้านข้างนอกนะครับ ประมาณปลายลูกสะบ้าแนวเดียวกับปลายลูกสะบ้า ส่วนจุดที่เจ็ดเนี่ยจะอยู่ตรงกลางต่ำกว่าลูกสะบ้าเล็กน้อย ต่ำกว่าลูกสะบ้าเล็กน้อย เรากด ดูของตัวเองนะครับ เหยียดขามานะครับ ลองกดดิลูกสะบ้าหาเจอไหม ลูกสะบ้าเจ้าเนี่ยคือมันตาย แต่ถ้าคนไหนลูกสะบ้ายังเคลื่อนอยู่มีชีวิตชีวาคุณงอได้ จากปลายลูกสะบ้าตรงนั้นเขาเรียกน้ำเต้าตกนะครับ ใช่ไหมบางคนรู้แล้วบางคนยังไม่รู้ นั่นคือจุดที่เจ็ด ส่วนจุดที่แปดเนี่ยอยู่ด้านในขา ด้านในเข่าครับ จากนั้นจุดที่เก้าเนี่ยเราจะวัดจากจุดที่เจ็ดเนี่ย ต่ำลงมาประมาณสี่นิ้วมือทาบ สี่นิ้วมือทาบ กดประมาณแนวเส้นที่สองนะครับ เหนือแนวเส้นที่สองเล็กน้อย ถ้าเรากดดีๆนะครับ แล้วดันน้ำหนักขึ้นมาทางเข่าจะรู้สึกว่ามันแล่นมาทางเข่าเลย แต่ถ้าเผื่อเราเราไม่ส่งน้ำหนักไปทางไหน คุณกดเฉยๆดื้อๆตรงลงไป มันจะลงไปสู่นิ้วเท้าข้างล่างครับ ลักษณะของเส้นมันเนี่ย มันเกี่ยวโยงกับเส้นประสาทด้วยนะครับ เส้นประสาทของขาเนี่ยจากไซอาติกข้างบนน่ะลงมาเนี่ย มันเป็นอะไรครับ ทีเบียล ใช่ไหม ของขานะครับ อันนี้คือส่วนด้านหน้านะครับ เราจะทำหนึ่งถึงเก้าเนี่ย ประมาณ สามถึงห้ารอบ จากนั้นจะให้นอนคว่ำนะครับ นอนคว่ำเนี่ย จุดที่หนึ่งเนี่ย จากข้อพับเข่า บางคนหาข้อพับ จุดที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้ ให้ ให้เขางอเข่าเล็กน้อยนะครับ จะเห็นว่าเป็นแนวที่งอ แล้วก็วัดขึ้นมาครับ ประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วมือ แล้วคุณกดตรงกลางน่ะ มันจะมีเส้นเอ็นแข็งๆให้รู้สึกได้นะครับ กดจุดนี้เนี่ย มันจะรู้สึกลงไปที่เข่า ช่วยอาการแก้เข่าได้นะครับ ตรงกลาง ซึ่งถ้าเรากดตัวเราเองกดไม่ได้แล้วครับ น้ำหนักไม่ถึง ต้องให้คนอื่นเขากดนะครับ แม้แต่ใช้หมอใหญ่นะครับ หมอใหญ่ก็กดไม่ถึง มันต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการบีบงัด มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ จุดที่สอง ต่ำกว่าข้อพับเข่าลงมาประมาณสักสองนิ้ว ประมาณสองนิ้วนะฮะ อย่าห่างเกินไปนัก และอย่าใกล้ข้อพับตรงกลางเข่า เพราะจะมีปัญหาเรื่องถุงน้ำเหมือนกันครับ จุดที่สองเนี่ยแนวกลาง ขออภัย แนวกลางเนี่ยนะครับ มันจะมีถุงน้ำอยู่ ถ้ากดแรงมากเกินไปบวม กดพอดีพอดีจะทำให้รู้สึกว่าปวดไปที่เข่านะครับ แล้วจะช่วยอาการเรื่องเข่าขัดได้ ซึ่งคนไหนถ้ามีอาการมากจุดที่สองเนี่ย ตัวสำคัญเลย บางคนทนไม่ไหว เพราะฉะนั้นคุณหมอเวลากดจุดที่สองให้ระวังนิดนึง อย่ากดแรงหรืออย่าไปขยี้แรงๆนะครับ ถ้ายังไงก็ระมัดระวังไว้ก่อน ส่วนจุดที่สามเนี่ยมันแนวเดียวกันแต่ออกมาด้านข้าง เราเราลองกดตัวเราเลยครับ จุดที่สามสังเกตด้านข้างเข่ามันจะมีปุ่มกระดูกอยู่ สังเกตไหมครับ ใครคำใค ได้ ผมไม่ได้ไปคลำให้ คลำตัวท่านเอง ข้างๆขามีปุ่มกระดูกด้านนอก ต่ำกระดูกกระดูกเข่านิดหนึ่ง นั่นคือจุดที่สามนะครับ ดูง่ายๆ สังเกตง่ายๆตัวเราทั้งสามจุดเนี่ยนะครับ จะช่วยอาการปวดเข่า อันนี้เวลาพับงอนะครับ พับงอปวด แก้รักษาได้ดี ส่วนด้านหน้า เก้า จุดเนี่ย หนึ่งถึงเก้า เนี่ย ช่วยเกี่ยวกับเข่าด้านหน้าและด้านข้างนะครับ จะเน้นจุดไหนดูคนไข้เป็นหลักครับ ต่อไปครับ ข้อห้ามก็ควรระวังนะครับ การปวดเข่าเนี่ยลูกสะบ้าแตกหักเสื่อมนะครับ ให้ระมัดระวัง ถ้าคนไหนมีปัญหามาก บริเวณนั้นจะไม่กดนะครับ ให้ระมัดระวังไว้ก่อน ปวดบวมแดงร้อน บอกแล้วปวด ปวดบวมแดงร้อนเนี่ย เราจะไม่กด ให้ใช้ประคบเย็นก่อนนะครับ จากนั้นอาจจะนวดเบาๆได้นิดหน่อย ห้ามบิดดัดสลัดเข่า บางสำนักกระตุก หมอชาวบ้านบางคนเนี่ยกระชากเลยเข่าบอกแรงสูงสุด หายสูงสุด กระชากมันสุดเนี่ยเข่าเป็นไงอะ แตกเลยนะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ มีไข้ตัวร้อนอีกแล้ว มีไข้ตัวร้อนนี่ประจำเลย เพราะว่าเดี๋ยวไข้ขึ้น กดแรงๆเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์นะครับ ความรู้สึกเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ ความดันโลหิตสูงจริงๆเนี่ยมันก็ห่างไกลกันมาก แต่ก็ระวังไว้ก่อนนะครับ ส่วนของขาอาจจะแบบตื่นเต้น ความดันขึ้นปี๊ดขึ้นมาเต้นหัวใจตุกตักตุกตักตุกตัก เริ่มสูงขึ้น เดี๋ยวมันปวดหัว เพราะฉะนั้นคุณหมอต้องระวังนะนะครับ จับคางรู้สึกงงๆป่ะ มีไหม ไม่งงนะครับ อ่ะต่อไปครับ ท้องผูก คุณหมอนี่รู้จักและการวางยาท้องผูก แก้ท้องผูกนี่ใช้อะไรเห็นผลครับ ขอเสียงหน่อย กินมะขาม มะขามอะไรครับ โอ้ผมชอบมากเลยมะขามเปียกเนี่ย มะขามเปียกเนี่ยนะ ไม่ต้องอะไรคั้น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 ใช่ไหม ทำให้มันสุกหน่อยก็ดี เออน้ำเกลือนิดนึงเกลือนิดนึง กินแล้วเป็นไง เดี๋ยวถ่ายไหม ถ่ายนะ วันนั้นไปกิน ไปกลางนาเขาไถนา ไถนาอาจารย์เชื่อไหมผมเดินตามนาไป มันมีอะไรนะ แห้ว แห้วอะไร แห้วหูหมู ใช่ไหม หูหมูเหรอ เออ มันมีขนขนใช่ไหม แล้วก็เรามาคั่วน้ำตาลนิดหนึ่งกิน กิน กินไม่รู้หรอก ตอนนั้นยังไม่ได้เรียนยา ตอนนั้นผมเป็นเด็ก พอกินเข้าไปนะ มันชอบไงเคี่ยวกับน้ำตาลปี๊บ พอกินเข้าไปกลางคืน ท้องเสีย วิ่งเข้าห้องน้ำ โอ้โห พุดปาดพุดปาดดีจังเลยนะ อันนี้ก็เลยรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยช่วยให้ขับถ่ายได้ นี่ยกตัวอย่าง แต่ว่าท้องผูกเนี่ยสาเหตุมาจากอะไรเราดู รับประทานอาหารที่มีเส้นใยกากอาหารน้อย คนที่ดื่มน้ำน้อยเกินไป ครับ เพราะว่าอะไรครับ ลำไส้ใหญ่ใช่ไหม มันดูดซึมอาหารใช่ไหม พอกากอาหารมันแข็งอ่ะ อึมันแข็ง ก็มันถ่ายไม่ค่อยออก เป็นอย่างนั้น ควรจะให้เขาดื่มน้ำเยอะๆนะครับ อะไรเปรี้ยวๆก็ดี แต่ถ้าไปช่วยถ่าย รับประทานยาบางชนิด เช่น ยาแก้ท้องเสีย มันก็ช่วยทำให้ถ่ายไม่ออก สาวๆชอบกินฝรั่ง ฝรั่งนี่เป็นเหตุผลไหม เป็นไหมครับ มีส่วนนะ เพราะ เพราะยาลดฝาดใช่ไหม อ่า ฝรั่งดิบไง ฝรั่งดิบ ฝรั่งบ๊วย อะไรเงี้ย อ่า มันก็มีผลเหมือนกันนะครับ ขาดฝรั่งดอง ฝรั่งดองใช่ไหม ใช่ป่ะ อาจารย์ไหนฝรั่งดองไหน นะ ได้ยินแต่เสียง เห็นฝรั่งเงียบไปแล้ว ขาดอะไรครับ การออกกำลังกาย ภาวะเครียดเป็นไหม เป็นนะ
เป็น
เครียดมากๆถ่ายออกไหม
ไม่ออก
ผมไม่ถ่ายเลยอะ เครียด แล้วหงุดหงิดด้วยนะ บางทีไปห้องดูเจอห้องน้ำใช่ไหม ห้องน้ำโหไม่น่านั่งเลย แล้วเราทำไม ภาวะจิตใจไง พอมันเครียด นั่งก็ไม่ได้ เดี๋ยวอะไรมันขึ้นก้นหรือเปล่า ระแวงใช่ไหม นี่แหละมีเหตุผลอย่างหนึ่ง วิตกกังวลนี่ไง เป๊ะเลย กังวลว่าอะไร หนอนจะไชก้น หรือว่า อุ้ย ใครมานั่งรู้ๆร้อยพ่อพันแม่ สกปรกไหม ผู้หญิงอะเป็นเยอะ
อืม
ขอบอกนะ ผู้หญิงอะเป็นเยอะ เป็นริดสีดวงเยอะด้วย
อืม
เห็นไหม เพราะอั้นถ่าย จริงป่ะ
อืม
คุณผู้ชายในที่นี้บางคนก็เป็น ผมเชื่อมั่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกินอาหาร น้ำ แล้วก็จิตใจ อย่าไปเครียดวิตกกังวลให้มันมากนะ การขับถ่ายที่ไม่เป็นเวลา การกั้นอุจจาระ ตรงประเด็นที่ผมพูดเลย เพราะฉะนั้นในพวกนี้ มีผลเกี่ยวกับการขับถ่ายทำให้ท้องผูกนะครับ การกดดู ต่อไปครับ อาการเนี่ยนะ อุจจาระแข็ง
บันทึกลงไปในนี้เลย
หรือ ไม่อุจจาระเป็นเวลานานๆ ความรู้สึกนะครับ จะจุกเสียด อึดอัดท้อง ผายลมบ่อย ปดปัด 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 บางทีเนี่ยนะ ข้างๆ เรา เราดูข้างๆด้วย บางทีนั่งเอียงๆนิดนึง แอบตดข้างๆ อันนั้นอาจจะมีนะครับ ดูนะ เป็นสิวเป็นฝ้า เป็นแผลในปาก เอาเพราะอะไรอ่ะ
ร้อนใน
มันเกิดความร้อนระอุ มันไม่ระบายแล้วเนี่ย อะไรอะไรมันอยู่ในเนี้ย พออยู่ในร่างกายของเราเนี่ย มันปะทุ มันออกไปไหนไม่ได้นี่ออกข้างหน้าก่อนละ เป็นสิวใช่ไหม ไขมันเริ่มอุดตัน ออกเป็นตุ่ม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 
สิวฝ้า
สิวเริ่มขึ้น พอเริ่มขึ้นปั๊บปากไปละ
น้ำเหลืองต่อมต่อมน้ำเหลือง
ปากเริ่มอะไร ร้อนในนะครับ เป็นโรคริดสีดวงทวารสุดท้ายเลย เพราะมันไม่ถ่าย เวลานั่งถ่ายแล้วก็โหถ่ายก็ไม่ออก อ่านหนังสือในห้องน้ำก็นั่งถ่ายไป พวกที่อ่านหนังสือเนี่ยต้องระวังนะ อนาคตริดสีดวงมาเยือน เพราะอะไรไหม นั่งนานเกินไป บางทีนั่งนานนั่งไม่ถ่าย นั่งแช่เงี้ย แล้วคราวนี้หูรูด หูรูดเรามีอะไร เส้นเลือดใช่ไหม เส้นเลือดดำใช่ไหม ถูกต้อง เวลานั่งนั่งปั๊บ ขนาดคุณไม่ถ่าย แต่คุณนั่งเฉยๆเนี่ย มันจะเป่งมานิดนึง ตามธรรมชาตินะ มันจะเป่งมานิดนึง แล้วถ้าเผื่อเราเบ่งแล้วมันไม่ออก นึกถึงไอ้คนที่มันเป็นไอ้เส้นเลือดขอดที่ขา เส้นเลือดขอดที่ขาเนี่ย เวลาเส้นเลือด เวลาเลือดมันวิ่งไม่ขึ้น เพราะว่าอะไร ประตูปิดเปิดเสียใช่ไหม มันจะหาทางอื่นออก พอหาทางอื่นออกปั๊บ มันจะเข้าทางเดิน แต่ทางเดินก็ขยายใหญ่ ขยายใหญ่บวม เส้นเลือดยิ่งใหญ่ปั๊บ ออกไม่ได้มันก็ไปทางอื่น มันก็เลยเป็นเส้นเลือดขอดที่มันเยอะแยะเยอะแยะ เช่นเดียวกับริดสีดวงทวาร เวลาคุณเบ่งปั๊บ โหนี่ เบ่งจนโป่ง โป่ง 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 เป็นก้อน ในที่สุดก็เป็นเม็ด ใช่ไหม เม็ดเท่าถั่วเขียวมั้ง ถั่วแดงมั้ง วางปิงได้ไหม วางปิง ไม่ได้หรอก เดี๋ยวปิงเข้ารูก้น เสียวนะครับ มันก็แล้วแต่ว่าเราจะกินยาทายา ยาถ่าย แต่เรื่องการนวดจะมีการแก้จุดต่างๆ อ่าดูต่อไปครับ เห็นไหมครับ ข้างบนเนี่ย วิธีการนวดเนี่ย ให้นวดด้านหลัง ด้านหลังกระเบนเหน็บเนี่ย ตามแนวกระดูกสันหลังลงมาถึงก้นย้อยกระเบนเหน็บเนี่ย นวดเพื่อให้เขาผ่อนคลายก่อน อยู่ๆคุณไปกดท้องเขาเลย เดี๋ยวไม่ทันตั้งตัวนะครับ ก็ผ่อนคลายด้วยการกดด้านหลังกระเบนเหน็บ นอกจากช่วยที่ตรงนี้แล้วเนี่ยกระเบนเหน็บมันมีผลผลอย่างอื่นด้วยนะ ผู้หญิงพวกมีเมนปวดเมนนะครับ พวกที่ยังไม่หมดประจำเดือนนะนะ เรานวดตามเส้นสีเหลืองเห็นไหมครับ มันมีสองข้าง ต้องนวดสองข้างด้วยนะ จากนั้นเราจะไปถึงกดจุดเห็นไหมสี่จุดเนี่ย สี่จุดเนี่ยนะ แต่บางคนก็บอก ฉันจะกดตามลำไส้ แนวลำไส้เล็กไปลำไส้ใหญ่ได้ไหมได้ อันนั้นคุณละเอียดเลย แต่ถ้าคุณจะกดจุดสี่จุดอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ จุดข้างล่างเราจะทำตามเข็มนาฬิกา ข้างล่างก่อนนะครับ ไล่ขึ้นไปจากด้านขวาเนี่ยนะครับ ข้างล่างแล้วก็ไล่ขึ้นไปส่วนข้างบนเหนือสะดือ จากนั้นก็ไปข้างซ้ายเหนือสะดือ แล้วก็จะลงมา ให้ทำอย่างเงี้ย สามถึงห้ารอบ ไม่ใช่ว่ากดรอบเดียวแล้วแหมอันนี้จะถ่ายเลย สามถึงห้ารอบก็ไม่ใช่ว่าจะถ่ายตอนนั้นนะครับ เรากดไปแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยทำกระบวนการให้ครบประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงจะรู้สึกว่าปวดตังหงิดตังหงิดเตรียมตัวได้ละ อันนี้พูดถึงกดจุด พอเรากดจุดเสร็จแล้วนะครับ ให้มาทำข้างหลังอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะแถมนวดแนวก้นกบอีก แล้วก็กดจุดเห็นไหม ใต้ก้นย้อยเนี่ยครับ บางคนบอกหางเต่า ใต้กระดูกของเราครับ อันนั้นนะกด กดและดัน ดันไปทางท้องอะครับ นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าไปงัดใต้ลึกเลยนะ บางคนงัดเข้าไปรูทวารเลยนะครับ ระวังนิ้วเอาแค่ใกล้ๆปลายก้นย้อยนะครับ ข้อควรระวัง อย่าไปงัด ถ้างัดหักได้ไหม หักได้นะ มือคุณหมอบางคนนี่แข็งแรงมาก ไปงัดไปงาเขาเนี่ย งัดอะไรวะเนี่ย กระดูกอะไรวะผิด งัดขึ้นมาป๊อก เป็นเรื่องอีก เพราะฉะนั้นคุณหมอก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เวลาเราจะกดแก้อาการแต่ละท่านนะครับ เราทำไปเลยนะครับ หลายๆรอบ ดูที่ความเหมาะสมของเรา ต่อไปครับ ขั้นตอนการนวดเห็นไหมครับ กดจุดเหนือสะดือ เสร็จแล้วก็มาใต้สะดือ เสร็จแล้วก็มาแนวลำไส้นะครับ แนวลำไส้นี่คือกดตามเข็มนาฬิกานะ ให้วนเพื่ออะไรครับ เพื่อไล่กากอาหาร จากลำไส้เล็กไปสู่ลำไส้ใหญ่ วนไปเงี้ย วนไปเรื่อยๆ จนมันไปตรงเอาลำไส้ตรง ลำไส้ตรงเนี่ยก่อนจะอึนะ มันเขาเรียกลำไส้ตรง กดตรงนั้นเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเออ มันเริ่มจะมีการขับถ่าย อยากจะถ่ายในที่สุดนะครับ อ่า ต่อไปครับ ข้อห้ามข้อควรระวัง คนมีไข้ตัวร้อน
ก็นี่ไงเล่มเนี้ยมาจากเล่มนี้นอกนั้นจากมาจากเล่มนี้
คนที่มีอาการอักเสบ บริเวณช่องท้อง
ไง
อย่างที่ผมบอกแล้วว่าเวลาเราจะกดท้องใครสักคนหนึ่งให้เช็คก่อน
ไอ้ตัวเนี้ยมาจากนี่
คนที่มี มีปัญหาเรื่องช่องท้อง ไม่ว่าอักเสบ ผ่าตัด ไต นะครับ เป็นนิ่ว คุณต้องเช็คก่อนนะ ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าไปกดเขานะ ดูเสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้อง
อืมอืม
เอ่อสังเกตเขาสักหน่อยหนึ่ง ลำไส้อักเสบ ลำไส้อักเสบเป็นยังไง ทราบไหมครับ ไม่ทราบหรอก
ถ่าย
บางทีเราไม่รู้สังเกตอะไร
ถ่ายปวดถ่ายอะไรเงี้ย
ดูครับ ดู ดูและคำ ลืมพูดไปนิดนึง แต่ละอย่างเนี่ย โดยเฉพาะไอ้ ไอ้ ไอ้อาการเนี่ยนะ เราดูเสร็จแล้วเนี่ยเราขอสัมผัสไม่ใช่ไปเปิดผ้าเขาดูนะ จับข้างนอกก็รู้แล้วนะครับ เช่นท้องเนี่ย เคาะ เคาะป้อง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  โอ้โห เหมือนพุงโลก้นปอด ลมข้างในเยอะ เห็นไหมกดไปแล้วตึงๆ ลองกดอีกทีหนึ่งถ้ามันมีอาการบวมนะครับ บวมแล้วก็แข็งแข็ง ไอ้พวกนี้เนี่ย ดูก่อนว่าบวมผิดปกติมนุษย์มนาหรือเปล่านะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีอักเสบ จับดูร้อนไหม มันร้อน มันร้อนก็ต้องระวังด้วย อาจจะไม่นวด แล้วถ้าเผื่อมันแข็งแข็งอะถามเขาด้วยนะ ไม่ใช่แต่ว่าจับคำถามเขาดูถ่ายปกติไหม มีแต่ตดหรือเปล่า หรือว่าสามวันยังไม่ถ่ายเลย โอ้ อย่างเงี้ยแน่นอนแล้วนะครับ ก็ดูอาการของโรคพวกนี้มันจะถ่ายยาก กินน้ำน้อย ถามประวัติกินน้ำนะกินน้ำก็น้อย
อืมแบตมันจะหมดแล้ว
ตาสีตาเป็นไง เหลืองแล้วป่ะ
บอกเก็บไว้ดิเดี๋ยวไว้ถ่ายตอนคน
ลิ้น ดูมาแลบลิ้น